กับวงดนตรีบึงกาฬวันนี้แน่นอนค่ะ
ง่ายๆว่าเป๊ะปัง
สุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และ แฟนนะ เพลง ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดไกลบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัยอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดถึงแต่กองฟางที่คนมานางนอนร้องเพลง ไอ้สูงไอ้ใจนึกถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้น้องฟังนอกจากในการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบัดไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบัดไอเองคงฝากเสียงเพลงกล่อมดังทุ่งลุยลา
หนึ่งสอง
ยเบื่อเมือง
อ๋อ
ปรบมือค่ะ
เพราะว่าผมเคยฟังเพลงนี้นะครับ แล้วก็ฟังนักร้องคนนี้ร้องด้วย ผมเลยเอ๊ะผมกำลัง
สายนาทีรินหล่นจากฟ้า เบ่งพัสุธาเป็นซ้ายและขวา สองฝั่ง ใกล้บุญของเฮือแล้วเด้อใจอยากเจอไอ้ก่อนลมหนาว ผ่าน ไปนั่งร้านเดิมที่หิมโค้งเบิ่งนักไหลลงลบปากสัน ครั้งหนึ่งปีนั้น ผู้สาวบึงกาฬยังจำ
สุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าใครก็ตาม
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าทีมไหนก็ตามนะคะ
จะต้อง
ที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้นะคะน้องๆ
ค่ะ
และสำหรับ ยังลูก
ยังนะลูก
ยังค่ะลูกใจเย็น
ทีม ทีม เสียงมา ทีม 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 ทีมอะไรคะ ทีม โรงเรียนบึงกาฬ ปรบมือค่ะ แล้วสำหรับน้องๆ
จากโรงเรียนศรีวิไลวิทยานะคะ ไม่ต้องเสียใจไปลูกนะคะ วันนี้ทำดีที่สุดน้องๆทำดีที่สุดแล้วจริงๆ
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าต่างกันแค่นิดเดียว
และมอบ
เกียรติบัตรค่ะ
เกียรติบัตรนะคะให้กับทีมที่เข้ารอบ
นิดหนึ่งนะคะ สร้างภาพให้สวยนิดหนึ่ง <laughs> อำเภอโซ่พิสัยนั่นเองนะจ๊ะ อย่าลืมมากันนะคะ ก็มาให้กำลังใจน้องๆ
ตอนนี้ท่าน